สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสบโต๊ะบอลเช้านะครับ บอลทางเลือกบอลลีกรองนะครับ บอลอเมริกาใต้ อาร์เจนบราซิลรวมถึงเมเจอร์ลีกเนี่ยต้องช่องเราเท่านั้นนะครับ กด Subscribe ได้เลยนะครับ ใครเป็นคอบอลตามควายนะครับ ส่วนวันนี้ครับก็มีเน้นๆสามคู่นะประจำเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมนะครับ โฟกัสไปที่ฟุตบอลเมเจอร์ลีกของสหรัฐล้วนๆเลยนะครับ แต่ถ้าเก้าคู่ยังไม่ถูกใจนะครับ สามารถกดคลิกลิงก์ตรงคอมเมนต์ไปรับทัศนะตัวพิเศษตัวชัวร์กันได้นะครับ อย่าลืมมาร่วมสุขมาจอยกันนะครับเอาส่วนวันนี้ สาม คู่ครับ คู่แรกเนี่ยไปที่เกมระหว่าง แอล เอ เอฟ ซี ครับเจอกับฮุสตันไดนาโมครับเตะ เก้าโมงครึ่งนะครับ ซึ่งก็แน่นอน แอล เอ เอฟ ซี เนี่ยเป็นทีมของโอลิเวียชิลูแล้วก็ฮูโกโยริสนะครับอดีตสองผู้เล่นดัง เจอกับฮุสตันนี่ก็อาจจะ no name หน่อยนะครับ ตามตารางคะแนนเนี่ย แอล เอ เอฟ ซี อยู่อันดับที่ แปด นะครับมี สิบสี่ แต้มปีนี้เนี่ยไม่ได้ออกสตาร์ทได้ดีเลยนะครับส่วนทางด้านฮุสตันอยู่อันดับ สิบสาม มี สิบ แต้มคะแนนเนี่ยห่างกันแค่ สี่ คะแนนนะครับและช่วงหลังฮุสตันเนี่ยฟอร์มเริ่มมา ช่วงหลัง ห้า เกมหลังสุดใน เอ เอฟ ซี มีชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง นัดที่แล้วเนี่ยได้แค่เสมอกับ เซนหลุยทีมน้องใหม่ สองสอง นะครับส่วนฮุสตันเนี่ยเกมที่แล้วชนะทางด้านออสตินมา สองศูนย์ แล้วก็มีชนะทางด้านทีมอย่าง แอล เอ เอฟ ซี ได้ด้วยใน สามสี่ เกมก่อนหน้านี้ หนึ่งศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นฮุสตันเนี่ยไม่กลัว แอล เอ แน่นอนนะครับฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยผมให้สูสีกัน Head to Head เนี่ยคู่นี้เจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ ทางด้าน แอล เอ เนี่ยชนะ หนึ่ง ฮุสตันชนะ สาม แล้วก็เสมอ หนึ่ง สถิติเนี่ยฮุสตันเหนือกว่าด้วยนะครับความพร้อมวันนี้ครับ แอล เอ ก็ไม่มีนักเตะอย่างทางด้านชาโน่ครับกองหลังยังเจ็บแล้วก็ไม่มีเดลาวัลเล่ส่วนทางฝั่งฮุสตันเนี่ยไม่มีทางด้านโฮมนะครับไม่มีทางด้านออติชนะครับไม่มีควินโนเนสเพราะฉะนั้นสภาพทีมเนี่ยก็ฮุสตันอาจจะเป็นรองหน่อยแต่ก็ตามเนี่ยวันนี้ตามเงื่อนไขนะครับ เป็นทางฝั่ง แอล เอ เหนือกว่าแบบสูงเลยถึงหนึ่งช่วงตัวหนึ่งชั้นผมมองว่าเยอะไปครับชั่วโมงนี้ แอล เอ จะมายิงใครขาดขาดเนี่ยไม่ง่ายนะครับมองว่าฮุสตันอาจจะมีแต้มด้วยซ้ำคู่นี้เชียร์ฮุสตันครับฟันธงจบ หนึ่งหนึ่ง และสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่สองนะครับไปที่เกมระหว่างทางด้านซานโฮเซ่เอิร์ธเควกครับเจอพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์นะครับคู่นี้เตะ เก้าโมงครึ่งพร้อมกับคู่ที่แล้วนะครับตามตารางคะแนนเนี่ยซานโฮเซ่เนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ดนะครับมี สิบ แต้มซานโฮเซ่เนี่ยเป็นทีมที่หนีตกชั้นทุกปีนะครับทีมท้ายตารางเจอกับพอร์ตแลนด์เนี่ยอันดับที่สองนะครับมี สิบแปด แต้มเพราะนั้นพอร์ตแลนด์เนี่ยอันดับดีกว่าด้วยแต้มก็เยอะกว่าถึง แปด คะแนนนะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดเนี่ยซานโฮเซ่แม่งแพ้รวดสามเกมครับคือแพ้ทางโคลัมบัสครู หนึ่งสอง มีแพ้ทางด้าน ทีมอย่างเคนซัส สามต่อห้า แล้วก็มีแพ้ แอล เอ เอฟ ซี หนึ่งสอง เพราะนั้นนอกจากจะแพ้แล้วก็มียิงโยนยิงเยอะด้วยสำหรับซานโฮเซ่นะครับส่วนพอร์ตแลนด์เนี่ยชนะถึง สาม จาก ห้า นัดหลังแล้วก็เสมอ สอง ห้า เกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับเป็นทีมที่เหนียวแน่นแพ้ยากนัดที่แล้วนี่ก็บุกชนะ แอล เอ Galaxy ได้ด้วย สี่ต่อสอง รวมถึงมีเสมอกับ แอล เอ เอฟ ซี ได้ สามสาม เพราะนั้นเกมลุกพอร์ตแลนด์ดีนะครับถึงแม้เกมรับจะรั่ว ซึ่งวัดฟอร์มในช่วงหลังต้องบอกว่าพอร์ตแลนด์ทีมเยือนชัดกว่าเยอะครับ Head to Head เนี่ยคู่นี้เจอกันมาช่วงหลัง ห้า ครั้ง พอร์ตแลนด์ชนะได้ถึง สี่ เลยนะครับซานโฮเซ่ชนะเกมเดียวซึ่งก็คือเกมอุ่นเครื่องดังนั้นพอร์ตแลนด์ตามสถิติเหนือกว่าเยอะ ซึ่งว่ากันในเรื่องความพร้อมนะครับเกมนี้เนี่ยทางซานโฮเซ่ ก็ไม่มีทางด้านโลเปสนะครับรวมถึงแฟร์นันเดสแล้วก็วิลสันบาลเดสนะครับส่วนทางฝั่งพอร์ตแลนด์ไม่มีเดมี่เชล่าคนเดียวครับกองกลางตัวเก๋าเพราะนั้นสภาพทีมในพอร์ตแลนด์ก็ดีกว่านะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยตามเงื่อนไขนะครับเป็นทางด้านซานโฮเซ่เหนือกว่า ศูนย์จุดสองห้า ก็คือแค่ความเป็นเจ้าถิ่นต่อแบบกักกักกล้ากลัวกลัวเชียร์พอร์ตแลนด์ได้เลยครับรับแน่นๆรอสวนกลับบอลระบบเชื่อพอร์ตแลนด์ไม่แพ้นะครับพอร์ตแลนด์เนี่ยคุมทีมโดยฟิลเนวิลด้วยนะครับน้องชายแกรี่เนวิลอดีตนักเตะแมนยูนะครับก็ดูแล้วมีระบบแล้วก็แพ้ยากเพราะนั้นคู่นี้นะผมให้น่าจะยิงกันเยอะครับเพราะเกมรับยุ่ยทั้งคู่จบ สองสอง ให้เชียร์ที่พอร์ตแลนด์ครับอย่างน้อยไม่แพ้และเชียร์ที่สกอร์สูงนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับ ไปดูที่เกมระหว่างซีแอตเทิลซาวเดอร์ครับเจอกับทีมเซนต์หลุยส์ซิตี้นะครับก็เตะ เก้าโมงครึ่งเหมือนกันนะครับตามตารางคะแนนเนี่ยทางด้านซีแอตเทิลซาวเดอร์ปัจจุบันอยู่อันดับที่เก้านะครับมีสิบสามแต้มกลางๆส่วนเซนต์หลุยส์อยู่อันดับสิบสองโซนล่างเพิ่งมีสิบแต้มนะครับเจ้าถิ่นดูดีกว่าห้าเกมหลังสุดเนี่ยซีแอตเทิลชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมที่แล้วเนี่ยเสมอโคโลราโดราปิด หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็มีชนะทางด้านแนชวิลล์ สามศูนย์ เกมในบ้านคือจุดแข็งของซีแอตเทิลเลยนะครับทางฝั่งเซนต์หลุยส์เนี่ย ห้าเกมไม่ชนะเลยนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้สามเกมที่แล้วเนี่ยเสมอกับ แอล เอฟ ซี สองสอง มีเสมอกับแวนคูเวอร์ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็มีแพ้กับทางโคลัมบัสครู หนึ่งสอง เพราะนั้นเซนต์หลุยส์ฟอร์มไม่ดีนะครับ Head to Head เนี่ยคู่นี้เจอกันมาช่วงหลังนะครับ ห้าครั้งซีแอตเทิลซาวเดอร์ชนะสี่เลยเซนต์หลุยส์ชนะครั้งเดียวนะครับเพราะนั้นสถิติซีแอตเทิลซาวเดอร์เหนือกว่าเยอะความพร้อมวันนี้เนี่ยซาวเดอร์ ไม่มีทางด้านแลเกนกับทางด้านอาริโอล่านะครับกองกลางหนึ่งกองหลังหนึ่งส่วนทางฝั่งเซนต์หลุยส์เนี่ยเจ็บถึงแปดคนนะครับไม่มีเดอร์กินไม่มีทางด้านโลเว่นไม่มีทางด้านโมราเลสนะครับติดโทษแบนส่วนทางด้านเลอมันบูกี้เนี่ยประตูมือเก่าที่เคยอยู่กับดอร์ทมุนด์เนี่ยก็เจ็บนะครับเพราะนั้นลงไม่ได้ดังนั้นเนี่ยวันนี้ซาวเดอร์เหนือกว่าชัดมากๆนะครับแล้วก็สภาพทีมพร้อมกว่าด้วยเล่นในบ้านด้วยซาวเดอร์เหนือกว่าหนึ่งช่วงตัวผมมองว่าชนะได้และมีลุ้นชนะขาดนะครับคู่นี้เชียร์เซนซาวเดอร์ครับจะชนะ สองศูนย์ และสกอร์ต่ำนะครับเอาวันนี้คือสามคู่วันนี้นะครับวันนั้นใครเป็นคอบอลเช้าบอลตามควายฝากช่องเสบาโตะบอลเช้ากันด้วยนะครับกด subscribe ติดตามไปได้เลยแล้วก็ถ้าใครได้ที่เด็ดตัวชัวร์ตัว วี ไอ พี สามารถกดคลิกลิงก์ ตรงคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ได้นะครับฝากกันด้วยนะครับเพราะนั้นก็วันนี้สามคู่นะครับคู่แรกเนี่ย แอล เอฟ ซี เจอฮุสตันนะครับให้เชียร์ไปที่ทางด้านฮุสตันครับจะไม่แพ้นะครับฟันธงจบหนึ่งและสกอร์ต่ำคู่สองนะครับซานโฮเซ่เอิร์ธเควกเจอพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์ครับคู่นี้เชียร์ที่ทางด้านพอร์ตแลนด์ครับจะไม่แพ้และน่ายิงกันเยอะเชียร์พอร์ตแลนด์และสกอร์สูงนะครับส่วนคู่ที่สามครับซีแอตเทิลซาวเดอร์เจอเซนต์หลุยส์นะครับให้เชียร์ที่ซีแอตเทิลซาวเดอร์ครับจะชนะ สองศูนย์ และสกอร์ต่ำนะครับนี่คือสามคู่ประจำวันนี้แล้วตัวชัวร์ประจำวันครับแจกไปที่ซีแอตเทิลซาวเดอร์ครับวันนี้บอลหน้าบ้านเล่นในบ้านเหนือกว่าหมดน่าจะชนะเซนต์หลุยส์ไม่ยากครับยิงขาดด้วยเชียร์ที่ซีแอตเทิลซาวเดอร์เป็นตัวชัวร์ประจำวันเสาร์นี้นะครับเพราะนั้นก็ใครชอบช่องเราครับคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจผมและทีมงานกันได้วันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ